ฉันก็รู้ว่าความชาเย็น ที่ฉันนั้นเป็นอยู่ตอนนี้ มันน่าจะทำให้เธอรู้สึกไม่ดี อึดอัดหัวใจ ในท่าทีของฉันที่ทำเหมือนคนไม่สนใจอะไร ที่เธอนั้นรับไม่ได้และมองว่าฉันเปลี่ยนไป คิดไหมว่าใครทำ ใช่อยู่ๆฉันจะเป็นพันนี้ ใช่อยู่ดีๆดีฉันจะใจร้าย อย่าบอกว่าฉันดีมากมาย แต่สุดท้ายฉันกลับได้แค่น้ำตา ที่มองว่าฉันใจร้ายเธอเคยรู้มั้งไหม ก่อนนั้นฉันเจออะไร ที่มองว่าฉันรุนแรงมาบอกว่าฉันเปลี่ยนแปลงเหมือนคนไม่มีหัวใจ ก็ตอนที่ฉันใจดีก็เอาแต่ซ้ำย่ำยีบ่พันนี้ทำพี่รับไม่ไหว สาเหตุที่ฉันใจร้ายมันเป็นเพราะเธอไม่ใช่หรือไง ที่วันนั้นใจดำกับฉันก่อน ใช่อยู่ๆฉันจะเป็นพันนี้ ใช่อยู่ดีๆดีฉันจะใจร้าย ก็ตอนที่ฉันดีมากมายแต่สุดท้ายฉันกลับได้แค่น้ำตา ที่มองว่าฉันใจร้ายเธอเคยรู้มากมาย ก่อนนั้นฉันเจออะไร ที่มองว่าฉันรุนแรงมาบอกว่าฉันเปลี่ยนแปลง เหมือนคนไม่มีหัวใจ ตอนที่ฉันใจดีก็เอาแต่ซ้ำย่ำยีพอพันนี้ทำพี่รับไม่ไหวสาเหตุที่ฉันใจร้าย มันเป็นเพราะเธอไม่ใช่หรือไง ที่วันนั้นใจดำกับฉันก่อน มันเป็นเพราะเธอไม่ใช่หรือไง ที่วันนั้นใจดำกับฉันก่อน